ต่อไปขึ้นกลางรันที่เป็นอีกลางรัน การันที่สามในนปุงสกลิงคืออีกลางรันท่านนำอัฐิ ซึ่งแปลว่ากระดูกหรือแปลว่าเมล็ดผลไม้ต่างๆเรียกว่าอัฐิเขาเรียกกระดูกผลไม้ เมล็ดอ่ะ ก็อัฐิเหมือนกันนะ กระดูกก็อัฐิเมล็ดพืชก็อัฐิ ให้สังเกตดู เมื่อจะเทียบก็ต้องเทียบระหว่างอีกลางรันปุงลิงกับอีกลางรันนปุงสกลิงว่าต่างกันหรือเหมือนกันย้อนไปดูอักขิศัพท์ อักขิศัพท์เป็นอีกลางรันปุงลิงในหน้า43เมื่อกี้ให้เปิดที่หนึ่งแล้ว ฝ่ายพหูพจน์ไม่ต้องคำนึงถึงเหมือนกันหมดเลยนะ จะแตกต่างกันเล็กน้อยเพียงฝ่ายเอกพจน์เท่านั้น ปฐมาอักขินิอักขิ รูปอักขินินั่นแหละคือรูปแปลกละ ขีดเส้นใต้ที่อักขินิ ส่วนรูปอื่นที่เหลือนอกจากนั้นเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย ดังนั้นถ้าใครจะทบทวน รูปว่าอัฐิก็ให้ไปดูวิธีที่อักขิอักขิทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่า ในอักขิโยวิพัฒน์นั้นนะเขาจะมีโยอยู่ ส่วนนปุงสกลิงไม่มีตารางไหนที่เห็นรูปโยเลยเพราะโยจะถูกอาเทศไปเป็นนิ มีนิอยู่นะเท่ากับแทนโย แต่วิธีจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าโยจะรัสสะถ้านิจะทีฆะเท่านั้น ดังนั้นก็เลยมีสองรูปคืออัตถีอัตถีนิ ไม่ใช่อัตถีอัตถิโยเหมือนปุงลิง เพราะนปุงสกลิงโยจะเป็นนินะ รูปอื่นๆที่เหลือไม่ต้องอธิบายเพราะไม่ยากแล้ว ดังนั้นอัตถิเนี่ย ไม่มีรูปว่าอัตถินิเหมือนอักขิ นะอัตถินิไม่มีมีอัตถิเพียงรูปเดียว ส่วนอักขินั้นเขาจะมีอักขินิใช่ไหมอักขินิอักขิมันมีสองรูปส่วนอัตถิมีเพียงรูปเดียวคืออัตถิ จบแล้วเนี่ยอีการันเท่านี้แหละ เพราะว่าไม่มีรูปพิเศษอะไรเอาลองว่าดูสิตาราง อัตถิสัทธปทมาลา เอกวจนะพหุวจนะปฐมาอัตถิอัตถิอัตถินิ อาลปนะอัตถิอัตถิอัตถินิทุติยาอัตถิงอัตถิอัตถินิตติยาอัตถินาอัตถิหิอัตถิภิอัตถิหิอัตถิภิ จตุถีอัตถิโนอัตถิสะอัตถินังอัตถินัง อัตถินาอัตถิมหาอัตถิสมาอัตถิหิอัตถิภิอัตถิหิอัตถิภิฉัตถิอัตถิโนอัตถิสาอัตถินางอัตถินาง สัตมีอัตถิมหิอัตถิสมิงอัตถิสุอัตถิสุ ดูศัพท์จำแนกตามมีไม่มากหรอกอีกางรันนพุงสกลิง ดูนะสัตถิสัตถิแปลว่าขาอ่อนคำว่าขาอ่อนก็คือขาส่วนตั้งแต่เข่าขึ้นไปถึงโคนขาเรียกว่าสัตถิ ต่อไปทะทิ ทะทินมส้มหรือนมเปรี้ยว ลำดับของนมเคยพูดให้ฟังทีหนึ่งแล้วนะปัญจโคงรสเนี่ยนะ น้ำนมโคมาทำเครื่องดื่มได้5ชนิด 1. ขีรังนมสด 2. ทะทินมส้ม 3. สปิเนยใส 4. โนนีตะเนยเหลว และ 5. คตะเปรียง เปรียง คือเศษมัน ส่วนมากเขาจะเอาไว้จุดประทีปน้ำมันจุดประทีป จะทำจากไข่จะทำจากนม ก็คือในกระบวนการที่เขาทำเปลี่ยนจากนมสดมาเป็นนมเปรี้ยวหมักเอาไว้แล้วก็มากลั่นเป็นเนยใสเนยเหลวเนี่ยมันจะมีเศษมันที่เหลือ ที่มันสกปรกบ้างมันเลอะมันอะไรต่างๆที่มันไม่เข้ากลุ่มพวกนี้ เขาจะไปทำเป็นเปรียง น้ำมันเปรียงเขาเรียกว่าเปรียง ทำเปรียงนี่มี2ชนิดทำจากไขสัตว์ แล้วก็ทำจากมันพืช มันจากเมล็ดถั่วเมล็ดงา นะเขาเรียกว่าขตังเรียกว่าตะกังเหมือนกันเรียกว่าเปรียง หมดแล้วท่านี้แหละต่อไป อักขิและอัจฉิแปลเหมือนกันว่าในตาดวงตา อัจจิแปลว่าเปลวไฟ มีคนชื่ออัจจิมนไหม มนแปลว่าใจ อัจจิมนผู้มีใจดุจเปลวไฟโอ้ น่าตั้งชื่อเหลือเกินอัจจิมน ร้อนรุ่ม ถ้าอัจจิมาก็แปลว่าผู้มีเปลวผู้โชติช่วง มีหรืออัจจิมาเนี่ย อ๋อ คนมีเปลว อาจจะหมายถึงอย่างนั้นแหละแต่หมายถึงคำว่าอัจจินี่หมายถึงความร้อน ความร้อนความร้อนรุ่มเปลวไฟ นมเปรี้ยว ก็คือเอานมสดมาหมักเอาไว้ก็จะเป็นนมเปรี้ยวนมส้ม ยังไม่ต้องต้มยังไม่ต้องหุงมาทิ้งไว้เฉยก็จะเป็นนมเปรี้ยวเป็นเอง ไม่ต้องเติมยีสต์เติมอะไรนั่นเป็นเองนมเปรี้ยว ทุกวันนี้ก็มาเติมให้เป็นอะไรมันเป็นนมเปรี้ยวบ้างเป็นโยเกิร์ตบ้างอะไรบ้างนะ โยเกิร์ตมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้